น้องนัดตกเป้าว่าไหวเป้า่าโอยวเว่เฮ้ยทำไมยองยีลงไวอย่างเงี้ยว่าตกแน่เลยตกแน่เลยไมกวนน้าี่เขาวิธีขึ้นเขาอะวิธีขึ้นเขาจะขึ้นอย่างเงี้ยก่อนค่ะถ้าต้นอย่างเงี้ยนะแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน ถ่ายย้งยี้โชคลื่นอีกรอบได้ไหมอ่ะนี่ถ่ายวิดีโออยู่นี่นี่เร็วๆๆ็วเขึ้นอีกรอบเร็วหนึ่งสองสามเอาแล้วที่สุดแข่งกันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนิดเขาหนึนิดเขาโอ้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 ย้งยีขึ้นมาแล้วเร็วๆน้องนัดเร็วยังเด็กเล็กนี่ในเตียงอ่ะปีนขึ้นปีนลงเองก็มีนะเออจริงจริงบินขึ้นลงเตียง ว้ายยองยีสู้น้องนัดไม่ได้เลยน้องนัดขึ้นไปแล้วเดี๋ยวตกมาพี่พี่พอแล้วลูกพอแล้วเลือกของด้านีแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้วพี่พูดเล่นลงมาเสียวอยู่ไกลถ่ายรูปไม่ชัดนะเนี่ยไปดีกว่าใครลงมาเร็วสุด อายอายุนี้เราละราอายอายุท่นนี้เรายังไม่เราก็รนอย่างนี้แหละแต่ดยกาเล่นแบบนี้ดีนะคะที่แบบนอก่อเล่นแบบว่าโดน้ำอะไร้อเปนเมไม่ไม่ไม่ต้องสอนไม่ต้องเติอะไรแมชาเลย้าวจ้าวผีแมดูนะแล้วก็พื้นที่จำกัดมีบางทีกินข้าตอนเย็นหายไปบางทีมีเเลนถึงไหน ไหนไหนทำท่าผีไหนเอาเอาน้องนะขา้ปีนเร็วลงช้าโอ้โหไปติดมากเลยหนูหินหรอหนูหินเหมือนหนูหินเลยนะยงยีค่ะยงยีพี่ชื่อคุ้ยเต่งนะแี่ว่าเราเลาเรอย่างชื่อนี่ครับตั้งเองไปกันเถอะยงี

แล้วพี่ไม่อยากดูบ๊ายบายายบายก่อนบ๊ายก่อนบายก่อนบ๊ายบายก่อนยเดินไปตามไปด้วยอ่าเดินไป เอ๊ะโดนเด็กหลอกอ่ะเอ๊ะโดนเด็กหลอกจับตูดอ่ะ ใช่นะคะ